สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆก็วันนี้กลับมาพบกับผมน้องผกา Free day นะครับผม ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องผกา Free day นะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพจผมด้วยนะครับผมผกา Free day นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆผมก็ได้อยู่ใน ข้างบนเขื่อนนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอบถามพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมว่าได้ปลากันไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าเราไปสอบถามพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเราจะได้โดนตบหัวกันหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับผมที่มีก้อนหินเยอะๆนะครับผมเมื่อก่อนเขาทำอะไรมากนะครับเราไปกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับพี่เพื่อนนี่นะครับผม ก็ นี่ครับก้อนหินพวกนี้ก็ อยู่ก็ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับนี่ก้อนหินพวกนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำอะไรมากนะครับพี่เพื่อนผมก็จะมาเล่าเรื่องให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเขามาทำโยกเล่อะไรต่างๆนะครับผมขุดทองอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับผม โอ้ เยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะไม่มี พวกทองพวกแร่อะไรต่างๆแล้วนะครับผมก็มีนะแต่มีเล็กน้อยนะครับผมที่สามารถเราเจอไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแร่มีนะครับเพราะว่า ทองนี้ไม่รู้นะครับมีหรือไม่มีนะครับผม นี่นะครับ เขามาปักทิ้งเบ็ดนะครับผมนี่ ซึ่งนานมากแล้วนะครับผมเขามาปักทิ้งเบ็ดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ น้ำเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็ลดลงมากๆเลยนะครับพี่เพื่อนก็ เห็นพี่ๆเพื่อนๆเลยลุงป้าน้าอานะครับผมเขามาตกปลากันเยอะนะครับผมก็อยากจะมา สอบถามดูนะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนั้นนะครับผมก็เราก็จะไปกันต่อนู่นเลยนะครับผม มาดูกันเลยพี่เพื่อน นี่ก็จะเป็นแพนะครับผม นี่แพจะเป็นไม้นะครับผม ที่เขาพาแพไปแบบนั้นนะครับผมเขาต้องใช้ไม้นะครับอ๋อต้องใช้ไม้นะครับผมโอเค นี่นะครับมาดูพี่เพื่อนมา ตกปลานะครับผม นี่ก็จะเป็นกระชังนะครับโอ้โหกระชังนี่ก็ใหญ่มากนะครับพี่เพื่อน นี่ก็จะเป็น ที่ดักกุ้งนะครับผมที่ดักกุ้งเลย ที่ดักปลาไหลก็ได้นะครับผมนี่ที่ดักปลาตัวเล็กๆก็ได้นะครับ
ตักลูกปลา
ใช่ลูกปลานะครับผม นี่ก็จะเป็นเบ็ดฝรั่งนะครับผมไม่ใช่ของผมนะครับก็อย่าไปจับมั่วซั่วนะครับผม เดี๋ยวโดนเจ้าของด่านะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำอะไรนะครับผม ออกสีเหลืองๆอ๋อสีเขียวนะครับผม
เขียว ใช่ น้ำไม่ได้หรือเปล่าที่เขาใส่ปลา
น่าจะใช่ นี่นะครับผมโอ้ มีคนตกปลาเยอะมากนะครับพี่เพื่อนๆนี่ก็เป็น นี่ครับอันนี้เป็น อาหารปลานะครับผม มันดูกันนะครับผม โอ้หลายคันอยู่นะครับผม โอ้ ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีคนอยู่เยอะมากนะครับพี่เพื่อน นี่ก็จะเป็นกระชังนะครับผม
ได้ปลายัง ได้ปลาแล้วนะ
ใช่ได้ปลา ขอดูปลาได้ไหมครับ อ๋อ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับผม นี่ ได้มา2ตัวนะครับพี่วินเพื่อน
นู่นนู่นก็มีปลานู่นกระดานกบ
โอ้นี่มาดูกันนะครับว่า โอ้มานอนในคืนนี้ถือว่าสบายมากนะครับพี่วินเพื่อนเพราะว่าลมพัดมาตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับผมเนี่ย ใช้ไม้แล้วก็ปลุกเปนะครับมันดูข้างหน้ากันนะครับผม
หน้าจอดับไปแล้ว
นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถมานอนค้างได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเต็นท์นะครับผม โอ้ยลมมาเย็นมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอบถามคุณลุงนะครับผมโอเค เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาหารปลากระป๋องก็เยอะมากครับผม อาหารปลา เดี๋ยวผมจะมาสอบถามลุงนะครับผมว่า ก็เมื่อคืนได้มานอนนี่แหละครับ
ไม่ได้มานอน
อ๋อไม่ได้มานอนนะครับผม ก็ได้ปลาตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ได้เลยช่วงเนี้ย
ไม่ได้นะ
มันห่าง
ก็เห็นคุณลุงได้ตกปลาได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมครับอ๋อเป็นปลาโกโฮเหรออ๋อปลาโกโฮตัวใหญ่มากนะครับผมก็จะประมาณ20 กว่าโลถึงไหมครับ
30 กว่า
โอ้โห30 กว่านะครับพี่เพื่อนใครที่อยากจะมา ตกปลาก็มาได้นะครับผมอ๋อเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่อ เตี้ยนะครับผมก็มาปากทิ้งเบ็ดนะครับผมก็ปากทิ้งไว้กับปลาตัวเล็กๆนะครับผม ปลาช่อนก็ได้นะครับผมปลากดก็ได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่เห็นมา ปักทิ้งเบ็ดเลยนะครับพี่เพื่อนๆ โอเคนะครับผมนี่ มีคนมาแคมป์เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสอบถาม ตรงไปนู่นเลยนะครับผมเพราะว่าต้องเดินไปไกลมากนะครับ นี่นะครับ เบ็ดฝรั่งเยอะมากนะครับผม นี่เลยนะครับผม น้ำก็ลดลงแห้งลงเยอะมากเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับก็ฝนก็ตกมากไม่ตกมากนะครับฝนเนี่ย โอเคครับพี่เพื่อนๆเราก็ได้มาถึงอีก แล้วนะครับผม
อีกที่หนึ่ง
ใช่มาถึงอีกที่หนึ่งนะครับนี่ เราก็จะมาขึ้นบนแพกันเลยนะครับนี่
โอ้ยมาดู
โอ้ย ไม่คิดว่าหมาไล่กัดอีกเลยตกใจหมดเลยทุกคน นี่ครับ จะเป็นแพธรรมชาตินะครับผมสามารถ แพไปก็ได้นะแต่ไม่ใช่แพผมนะครับผมก็สามารถเอาไปฝั่งนู้นไม่ได้นะครับผมถ้าเราจะ สามารถเอาไปฝั่งนู้นก็เราต้องขอเจ้าของก่อนนะครับ มาชมก็บรรยากาศที่นี่ก็ ถือว่าดีมากนะครับผมถ้ามานอนนี่โอ้สบายใจมากๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาเจ้าหมาตัวน้อยสองตัวนั่นนะครับไปกันเลยนะครับผม
ทาง
ไม่กัดนะจ๊ะ เรารู้จักกันเมื่อก่อนยังจำไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกัด
อันนี้หมากัดไหมครับ อ๋อไม่กัดนะครับผม
ไม่กัด
โอ้โหมันเลื่อนมากทุกคน
ดูทำหน้าดิ
เลื่อนมาก โอ้โหไม่กัดนะจอมน่ารักมากนะครับหมาสองตัวนี้นะครับผม นี่ครับ
มาชิวาว่า
ปลาก็ได้มาตกปลา บนแพนะครับผม
หาเขาได้กี่ตัวแล้ว
แฮกะเหรอ ทำไม อ๋อบัดดี้กีรี อ๋อ คุณป้าบอกว่า เมื่อกี้ผมถามคุณป้าว่า มาคนเดียวเหรอคุณป้าบอกว่าไม่ได้มาคนเดียวนะครับได้มากับคุณลุงนะครับผม คุณลุงก็อยู่โน่นนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับก็มาสอบถาม ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ได้มาสถานที่อีกจุดหนึ่งแล้วนะ นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับผม
โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น
แล้วก็ได้มาเจอป้าอีกแล้วนะครับผมก็อยู่บนเรือนะครับผมก็ตกปลาสบายมากนะครับผมก็ลมพัดมาตลอดนะครับ เอาเดินกี้เหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่เขาบอกว่าจะไปตกปลาฝั่งนู้นนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ถามว่าจะกลับแล้วเหรอ พี่เขายังไม่กลับนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะครับผม
โอ้ย
นี่ครับเราก็ได้มาเจอเพื่อนเพื่อนด้วยนะครับผมนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมช่วยยกถือแล้วผมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วมึงให้พอมึงเชื่อกู
เพื่อนผมว่าผมแล้วผม ช่วยถือไม่ได้นะเขาบอกว่าถ่ายไปเลยนะ นี่นะผมก็จะเป็นอาหารปลานะพ่อนมาใจว่าเหมือนนี่นะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอาหารปลานะครับผม นี่ โอ้โหเหนียวมากทุกคนนี่ เขาจะเก็บที่เดิมนะครับผม
แต่เขาว่า
เดี๋ยว ใช่เราหอมไม่ได้นะครับ <laughs> โดนด่า โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับผมเพราะว่าเราแพ้เรา
เราต้องแพ้ไป
อันนะใช่เราต้องแพ้ไปแล้วก็เราก็ไม่มีแพ้นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่แพ้ของเรานะครับ นี่มาสัมภาษณ์ต่อนะครับฝั่งนู้นครับผม
โอ้
เพราะว่าน้ำรถช่วงนี้นะครับผมเราเอามอเตอร์ไซค์มาถึงนี่ก็ได้นะครับ โอ้โน่นนะครับพี่เนื้อมันติดไว้กับต้นไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารปลาใส่ รวมทุกอย่างนะครับผมก็จะมี ขนมปังแล้วกล้วยอะไรต่างๆนะครับผมก็ บอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าไม่ใช่เราทำนะครับผม เบ็ดเดียวโอ้โหปลากระโดดขึ้นนะครับผมปลาตัวใหญ่มาก
โหปลาตัวใหญ่มากเลย
พี่คนหนึ่งไม่มาเหรอพี่ ที่ไม่มาในวันนั้นนะ เอากลับเอา นี่นะครับผม เรามาใช้ชีวิตในเขื่อนก็สามารถเอาเตาแก๊สมาได้นะครับพี่เพื่อนนี่นะครับเตาแก๊สเราจะทำอะไรจะได้ง่ายๆนะครับพี่เพื่อน เราก็มาสัมภาษณ์กับเขื่อนที่นี่นะครับผม
มีบ้านคนด้วยนะ
นะครับแล้วก็จะมาถ่ายตรงนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ น้ำลดก็ เยอะเลยน้อยก็มาดูกันนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมน้ำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ถึงต้นไม้ต้นโน้นนะครับที่มีกับต้นฝนนะครับผม น้ำเนี่ยไม่เห็นสายเลยนะครับผมเรามองแบบนี้ขุ่นเลยนะครับ โอ้โหดูนะครับผม น้ำลดลงก็เป็นชั้นเป็นชั้น เป็นชั้นเลยนะครับผม มาตั้งแต่เช้าแล้วเหรอเพื่อน
เพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมา โอ้ ไม่โทรหาไม่เรียกกันเลยนะ อ๋ออันนั
เนี่ยเราไม่ได้ทำมาเหมือน้
นเป็นตะคาดแหละ
เออไปค่ะ มันยังฮิตแควเลยคอยฮิตแควเลยนะคอยฮิตแคว
อืม
เลิกสารเจ้าอ๋อเลิกเออมันนะมันคอยมันฮิตแคว
อืม
ตาบ่อยทำไม ที่มันเยอะแคววันนี้บอลลูกิโลเยกิโล
อืม
แค่ตาบ่อย
นี่นะครับพี่เพื่อน คุณพี่บอกว่าเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่าการตกปลากันได้ก็หลายโลนะครับพี่เขาบอกว่ามาตกปลานี่เหนื่อยมากนะครับผม
ที่มันแควเลยแค่แควมันก็ไปที่
เพิ่งมานะครับผมพี่เขาบอกว่า
กัน ดึงข้างหลัง
ใจดี
นี่นะครับเราก็จะมาขอจับ
จะบีดกัน
เพื่อนของเรานิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นเบ็ดตะคาดนะครับผมเนี่ย
อันนั้นบอกว่าให้ดึงไปข้างหลังนี่ก็ดึงรู้
เมียกับตะคาดก็
เดี๋ยวบอกว่าเจอ
ไปจากขัดฝรั่งนะครับ
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้มาตกปลาแล้วนะครับพี่เพื่อนเพราะว่าผมมาทีไรนี่ผมต้องยืมคนอื่นตลอดนะครับผม
เอาแบบโปเกมอน
เราไม่ยอมรถที่ต่อดีเทสดีนี่
Yo bro บอสซาน
มีบ้านคนด้วยนะ
ดีเข้าใจกันหรอบีหรอ
เพื่อนเราก็ นอนไปทำงานในเมืองเพิ่งกลับมานะผม
เฮียเลย
<laughs> ไปทำงานในเมืองเพิ่งกลับมานะครับ แล้วก็จะ เพื่อนผมก็ได้มาชมบรรยากาศด้วยนะผมที่นี่ก็ มาตกปลาด้วยนะผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอากาศมันเย็นแล้วก็อากาศมันร้อนด้วยนะครับผมเพราะว่าลมมาก็ เย็นแล้วนะครับผม ได้กลับมานานยังเพื่อน
ก็มาเมื่อกี้
ฮะ มาสู้กลับมาเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้เมื่อกี้ปลาคืนนะครับผม น่าจะเป็นปลานิลหรือปลาช่อนนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นตากล้องนะครับตากล้องผมเมื่อกี้นะครับ <laughs> โอเคครับพี่เพื่อนตอนนี้นะผมก็ตากล้องนะผมก็ <laughs> จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะผมก็ได้มาเจอกับพี่หนุ่มนะครับตามมาที่หลังนะครับดีเลยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมมาที่นี่ก็มาหาเมียเพิ่มนะครับ
<laughs> โอเคครับพี่ๆครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ น้องผกา Free day ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพจผมด้วยนะครับน้องผกา Free day นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ได้มาสัมภาษณ์แล้วก็มาเป็นนักข่าวหนึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับผมโอเคลาไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม
ครับบ๊ายบายครับ มาเป็นภาระ
ไม่ครับ